ให้นักเรียนจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆดูข้างหน้านะคะ มีรูปวัด สถานีตำรวจ ตลาด ตรงนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลนะคะ ภาพนี้ทางขวามือนะคะ เป็นแม่ค้า อันนี้คือรถพยาบาล นี่คือตำรวจ นี่คือพระนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพ วัด วัดจะต้องคู่กับอะไรคะ มีแม่ค้า มีรถพยาบาล มีตำรวจ มีเป็นพระ วัดต้องคู่กับพระนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาเลย สถานีตำรวจ ก็ต้องคู่กับรถตำรวจ ตลาดต้องคู่กับเหลือสองอย่างนะคะ แม่ค้ากับรถพยาบาล ตลาดก็ต้องคู่กับแม่ค้านะคะ อันสุดท้ายก็ต้องคู่กับรถพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลต้องคู่กับรถพยาบาล แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ตัว J นะคะ วิธีการเขียนตัว J ก็คือ ตามรอยประเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนจากข้างล่างตรงนี้ เสร็จแล้วลากขึ้นไปข้างบน แล้วขีดเส้นตรงนี้นิดนึงนะคะ อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ตามจุด เสร็จแล้วขีดไปข้างๆ ให้เด็กๆเขียนทั้งหมดนะคะ ตามจุดประแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเด็กๆเขียนตรงจุดตรงนี้เสร็จแล้วให้เด็กๆเริ่มเขียนตรงนี้ วิธีการเขียนก็คือเด็กๆเริ่มตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นเส้นมันจะมี3เส้นนะคะ ให้เด็กๆเริ่มตรงนี้เอาดินสอวางตรงนี้นะคะ โค้งค่ะ ลากขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วขีดตรงแบบนี้นิดนึงนะคะต่อไปตัว K วิธีการเขียนตัว K ก็คืออยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ลากลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วขีดจากตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลาง ตรงเส้นกึ่งกลาง ลากไปข้างบน เสร็จแล้วจากตรงนี้ลากลงมา ลากลงไป จุดตรงนี้ จุดตรงกลางนะคะ ลากขึ้นไปข้างบน แล้วลากลงมา ข้างล่างนะคะ ลากลงไป จุดกึ่งกลาง ตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางขึ้นไป ตรงนี้ ลากลงมา เส้นตรงลากลงไป จุดกึ่งกลางลากขึ้นไป แบบนี้ค่ะ นี่คือตัว K นะคะ ตัว L อยู่ข้างบนนะคะ เส้นบนสุดลากลงไปข้างล่าง ขีดไปข้างๆ บนสุดลากลงไปข้างล่าง ขีดไปข้างๆ เขียนสองเส้นสองบรรทัดนี่ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ มาเริ่มบรรทัดใหม่ ตรงนี้นะคะ จากข้างบนขีดลงข้างล่าง แล้วก็ขีดไปข้างๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปตัว M ตัว M ให้เด็กๆขีดเริ่มจากจุดข้างบนนะคะ ขีดลงมาข้างล่าง มาตรงนี้ข้างบนเหมือนกันค่ะ ลากลงไป ให้มันตรงกับตัวนี้นะคะ ตัวข้างหน้า ลากขึ้นไป แล้ว ลงมา อีกครั้งหนึ่ง ข้างบนลงข้างล่าง เสร็จแล้วข้างบนอีกค่ะ เริ่มที่ข้างบนนะคะ ลงข้างล่าง ลากขึ้นข้างบน เสร็จแล้วลงมาข้างล่าง เส้นตรงนะคะ แบบนี้ ลากเป็นเส้นตรงก่อนนะคะ เสร็จแล้วลากมาแบบนี้ ต่อไปตัว N ค่ะ ตัว N อยู่จุดข้างล่างนี้นะคะ เมื่อกี้ตัว M เราเริ่มจากข้างบนนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจากข้างล่าง จุดตรงนี้นะคะ ลากไปข้างบน ลงมา แล้วก็ขึ้นไป ข้างล่าง ลากขึ้นข้างบน เฉียงเฉียง แล้วก็ขึ้นไป ข้างล่างลากขึ้นไปข้างบนเฉียงเฉียง เราขึ้นไปอีกทีนึง นี่คือตัว N นะคะ ตัว N ตัว O นะคะ ตัว O เหมือนเลข0เลย แต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆนะคะ วิธีการเขียนก็คือทำให้ตรงตามเส้นนะคะ ทำให้มันเป็นวงกลม อันนี้คือตัว O นะคะ เริ่มจากข้างบน แล้วก็ลากให้มันเป็นเส้นวงกลมนะคะ ลากให้มันตรงเส้น นี่คือตัว O นะคะ ตรงนี้นะคะ แบบฝึก เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเล่มสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆเปิดที่หน้า 21 21 มี 2 กับ 1 นะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ในภาพจะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย จะพูดคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ ตรงนี้ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังจะรับของจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่กำลังจะเอาของ ให้เด็ก เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายจะต้องพูดว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับนะคะ ภาพข้างล่างนะคะ เด็กสองคนนี้เขาทำของแตกนะคะ แล้วเขาจะพูดว่า ขอโทษค่ะ ขอโทษครับนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คำนี้นะคะ สวัสดี ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษ ลงตามเส้นตามจุดประทุกข้อเลยนะคะ เขียนตามจุดประเสร็จแล้ว มันจะมีบรรทัดตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามคำข้างบนนะคะ คุณครู เขียนตามจุดประตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าคุณครูเขียนเสร็จแล้วนะ อันนี้คุณครูเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอาคำที่คุณ ทำที่เขียนเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ย เอามาเขียนตรงนี้ต่อ เวลาเขียนให้เด็กๆเขียนตาม ตัวอย่างนะคะ แล้วก็ เขียนให้เต็มบรรทัดสวยๆนะคะ เวลาระบายสี ให้เด็กๆระบายสี เข้มๆ อย่าให้เห็นกระดาษสีขาวๆนะคะ เมื่อเขียนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเมื่อตรงนี้เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสี ช่องนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็กลับมาเขียนขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แล้วก็ระบายสี ตรงนี้ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ เสร็จแล้วก็ระบายสี ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองข้างล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเขียนตัวโต เขียนตัวเล็กๆ แต่ให้รู้ว่าเด็กๆเขียนชื่อด้วยตัวเองนะคะ หน้านี้นะคะ ต่อไปหน้า 22 นะคะ ดูตัวอย่าง ตรงนี้หน้า 22 ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกต้อง เครื่องหมายถูกต้องแบบนี้นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยม ของภาพ ที่ควรปฏิบัติ และ กากบาท กากบาทแบบนี้นะคะ กากบาท ในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้คุณครูจะบอกตลอดเลยนะคะ เป็นมารยาทของเด็กไทย เวลาเราเดินผ่านผู้ใหญ่ เราจะต้องทำยังไงนะคะ รับของจากผู้ใหญ่ เราเจอผู้ใหญ่เราจะต้องทำยังไงนะคะ เด็กๆมาดูภาพแรกภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้เดินผ่านผู้ใหญ่ เขากำลังก้มหัวแล้วเดินผ่านผู้ใหญ่ ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมาย ถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเดินผ่านผู้ใหญ่ไม่ต้องก้มหัว ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาท แบบนี้นะคะ กากบาท ลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เด็กๆสามารถเลือก สัญลักษณ์ถูกต้องหรือว่ากากบาทได้เพียงแค่ หนึ่งสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะ ใส่ใน ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก้มหัวเดินผ่านผู้ใหญ่ก้มหัวนะคะ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ นะ ต่อไปภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังรับเงินจากผู้ใหญ่นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลัง ไหว้ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้เงินนะคะ เด็กๆคิดว่า เราควรจะปฏิบัติไหมคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ให้ของจะไหว้ขอบคุณไหมคะ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ ถ้าควรปฏิบัติให้เด็กๆใส่เครื่องหมาย ถูกต้อง ถ้าไม่ควรปฏิบัติ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมาย กากบาทแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกเอาเองนะ คุณครูไม่บอก นะคะ อันนี้เป็นมารยาทที่เด็กๆควรปฏิบัติ ภาพนี้ภาพที่3 เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เจอคุณครู เจอผู้ใหญ่ เด็กผู้ชายคนนี้สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ด้วย เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ ไม่ควรปฏิบัติก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ ภาพนี้ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลัง กระโดดอยู่นะคะ ส่วนคุณยายกำลังทำอะไรคะ เด็กๆดูสังเกตในมือสิคะ คุณยายกำลัง ร้อยมาลัยโดยใช้เข็ม อยู่นะคะ เข็มเป็นสิ่งของที่ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆดูว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังกระโดดอยู่ใกล้ๆกับคุณยาย เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติใส่เครื่องหมายถูกต้อง ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้ใส่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ เสร็จแล้วข้างล่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไป เสร็จแล้วระบายสี ให้สวยงาม หน้านี้นะคะ หน้า 23 ค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ฝึกคัดคำ แล้วระบายสีภาพ ให้สวยงาม ฝึกคัดคำ แล้วระบายสีภาพ ให้สวยงามนะคะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เข้าแถวรับประทานอาหาร เข้าแถว รับอาหาร ใหม่นะคะ เข้าแถวรับอาหาร เด็กๆแต่ละคนจะมีทั้งหมด 4 คนนะคะ เขากำลังเข้าแถวเพื่อจะไปรับอาหารที่แม่ครัวนะคะ การทำแบบนี้นะคะ ถือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ เป็นระเบียบวินัย เวลาเรารับสิ่งของนะคะ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือคนอื่นๆนะคะ บุคคลทั่วไป เราก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ดูภาพนี้นะคะ เป็นรถโรงเรียนแล้วก็มีเด็ก2คนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เข้าแถว ขึ้นรถ โดยสาร เข้าแถว ขึ้นรถโดยสารนะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้กำลังรอขึ้นรถของโรงเรียนนะคะ บางโรงเรียนเขาจะมีรถรับส่งนะคะ แต่โรงเรียนของเรามีผู้ปกครองมาส่งที่หน้าโรงเรียนทุกวันนะคะ การที่เราจะขึ้นรถ หรือเราจะทำอะไรกิจกรรมทุกอย่างนะคะ ถ้ามีคนหลายๆคนอยู่ด้วยกัน เราจะต้องเข้าแถวนะคะ ไม่ว่าจะรับประทานอาหาร เข้าแถวรับประทานอาหาร เข้าแถวขึ้นรถ เข้าแถวล้างมือ เข้าแถว ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราจะต้องมีระเบียบวินัย เวลาเด็กๆ อยู่ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆต้องเข้าแถวทุกครั้งนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านตามคุณครูเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ คำทั้งสองบรรทัดเสร็จแล้วให้เด็กๆฝึกระบายสีภาพให้สวยงาม ไม่ให้เห็นเส้นสี ไม่เห็นกระดาษสีขาวๆนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ต่อไปหน้า 25 ดูหัวมุมตรงนี้นะคะ 25 25 นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ฝึกคัดคำ ฝึกคัดคำ แล้วขีดเครื่องหมายถูกต้อง ลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติ และกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ พร้อมระบายสีให้สวยงาม เด็กๆดูคนนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมอยู่นี้นะคะ เด็กคนนี้เขากำลัง จะเอามือไปแหย่อะไรคะ แหย่ปลั๊กไฟใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติไหมคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตราย ไฟจะดูดเด็กๆได้นะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆต้องระมัดระวังเรื่องไฟนะคะ ข้อนี้ไม่ควรปฏิบัตินะคะ ให้เด็กๆกากบาทลงตรงนี้เลยนะคะ ข้อนี้ไม่ควรปฏิบัตินะ คุณครูยกตัวอย่างเลยนะ ไม่ควรปฏิบัติ นะคะ ภาพนี้ภาพต่อไป เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังเดินลงบันได นะคะ เด็กผู้ชายเดินลงบันไดแล้วก็จับที่ราวระเบียงนะคะ ราวบันได เด็กผู้หญิงก็จับที่ราวบันไดด้วย เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูให้ดูเลย ถ้าคิดว่าไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็กากบาทนะคะ ข้อต่อไป เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย เขากำลัง ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ เด็กๆสังเกตดูมือของเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาเอามือออกมาใช่ไหมคะ แล้ว หมวกกันน็อกเขาก็ไม่ใส่นะคะ ผ้าปิดจมูกเขาก็ไม่ใส่ เสี่ยงอันตรายนะคะ หมวกกันน็อกเป็นสิ่งที่จะต้องใส่เมื่อนั่งรถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนะคะ มือเราก็ต้องเก็บไว้ข้างตัว อย่าให้ออกมาแบบนี้ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัติใส่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ ไม่ควรปฏิบัติก็ให้ใส่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ ภาพสุดท้าย เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ข้างในรถคะ เขากำลังชูมือ2นิ้ว นั่งในรถยนต์นะคะ แล้วสังเกตข้างๆของเขา ลำตัวของเขา มีสายเบลต์นะคะ สายเข็มขัดรัดที่ลำตัวของเขา เพื่อเป็นการเซฟตัวเองไม่ให้เกิดอันตราย เวลาเด็กๆนั่งรถ เด็กๆจะต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายเวลาคุณพ่อคุณแม่ขับรถไป ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เบรกรถกระทันหัน จะทำให้เด็กๆตกรถได้นะคะ ตัว สายเบลต์ตรงนี้นะคะ จะช่วยรัดให้เด็กๆอยู่ติดกับเบาะไม่ให้เกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้เด็กๆควรปฏิบัติตามไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติตามก็ใส่เครื่องหมายถูกต้อง ถ้าไม่ควรปฏิบัติก็ใส่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพทุกภาพให้สวยงาม แล้วเขียนตามรอยปะตรงนี้นะคะ ความปลอดภัย เด็กๆอ่านตามนะคะ ความปลอดภัย เขียนตามรอยประ เสร็จแล้วช่องนี้ให้เด็กๆเอาคำว่าความปลอดภัยเนี่ยมาเขียนตรงนี้นะคะ บรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไป นี้นะคะ หน้าสุดท้าย หน้า 26 นะคะ มี 2 กับ 6 ความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ ให้เด็กๆฝึกคัดคำ ระบายสีภาพ และขีดเครื่องหมายถูกต้อง ลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติ และ กากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ ทำเหมือนหน้าที่ผ่านมาเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้มีเด็กผู้ชายนั่งรถมากับคุณพ่อนะคะ ในหัวของเขากำลังสวมหมวกกันน็อกอยู่ เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติใส่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้กากบาทค่ะ ภาพต่อไป ครอบครัวนี้เขากำลังนั่งรถยนต์อยู่นะคะ รถเก๋งจะไปไหนก็ไม่รู้ เด็กๆดูนะคะ ในนี้คุณพ่อคุณแม่เขากำลังขับรถอยู่ คุณพ่อขับรถ คุณแม่กำลังดูแผนที่อยู่เลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขาเอามือออกไปนอกรถใช่ไหมคะ เปิดกระจกแล้วเอามือ เอาหัว เอาลำตัวออกไปข้างนอกรถเลย เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าไม่ควรปฏิบัติให้ใส่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ ถ้าคิดว่าควรปฏิบัติให้ใส่เครื่องหมายถูกต้อง ดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเป็นสัญญาณไฟจราจรบอกว่าให้เดินข้ามถนนได้นะคะ ให้ไปได้นะคะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนนเด็กๆจะสังเกตนะคะ ไฟจราจรด้วยนะคะว่าถ้าเป็นไฟ มันจะเป็นไฟสีเขียวนะคะ มีทั้งหมด3ไฟเนาะสัญญาณไฟ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสังเกตดู เพราะว่าสัญญาณไฟจราจร เวลารถวิ่งกับ รถกับคนข้ามถนนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ คนข้ามถนนจะมีแค่2สัญลักษณ์ จะมี คนยืน อันนี้นะคะ คนยืน อันนี้จะเป็นคนเดินนะคะ แล้วก็จะมีไฟสีเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสีแดงนะคะ เวลาเราจะข้ามถนน เราจะต้องสังเกตว่าไฟสีเขียวเราจะสามารถข้ามถนนได้ เด็กๆสังเกตว่าเด็กผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เขากำลังเดินข้ามถนนด้วยสัญญาณไฟสีเขียวนะคะ สามารถเดินข้ามถนนได้ ตรงนี้ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกต้อง หรือว่ากากบาทดีคะ เด็กๆจะเลือกอันไหน ถ้าเด็กๆคิดว่าสีเขียวเดินข้ามถนนได้ เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกต้อง ถ้ากากบาท คิดว่าไม่ควรปฏิบัติเด็กๆกากบาทตรงนี้เลยค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ เด็กคนนี้เขากำลัง ดูโทรศัพท์ขณะที่กำลังรอรถอยู่ข้างถนนนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเล่นโทรศัพท์อยู่ขณะรอรถนะคะ เด็กๆคิดว่า ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติให้เด็กๆใส่เครื่องหมายลงตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีทุกช่องให้สวยงาม ตรงนี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ขับขี่ ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจ กฎจราจร ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจ กฎจราจร ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ เสร็จแล้วบรรทัดนี้ให้เด็กๆเอาคำข้างบนมาเขียนลงตรงนี้เลยนะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ2สัปดาห์นี้ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กนะคะ สถานที่รอบตัวเด็ก เด็กๆดูนะคะ เปิดไป ที่หน้า 23 นะคะ เด็กๆดู 23 มี 2 กับ 3 อ่านตามคุณครูนะคะ ฝึกคัดคำ ลากเส้นอาชีพต่างๆ ไปยังสถานที่ทำงาน แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ให้เด็กๆดูนะคะ อาชีพกับสถานที่ทำงาน มีทั้งหมดในนี้นะคะ มี3อาชีพนะคะ คนนี้นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ คุณครู คุณครู คนนี้คือ ตำรวจ ตำรวจ คนนี้คือ หมอ หมอ ให้เด็กๆดูคนแรกนะคะ คนแรก คนที่2 คนที่3นะคะ คุณครู คุณตำรวจ แล้วก็คุณหมอ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูสถานที่ อันนี้คืออะไรคะ ให้เด็กๆทายนะคะ มีเครื่องหมายกากบาทสีแดงตรงนี้ คือโรงพยาบาลนะคะ สถานที่ที่2ตรงกลาง คือมีธงชาติไทยตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือโรงเรียนนะคะ ส่วนอันสุดท้ายมีธงชาติไทยเหมือนกัน แต่เด็กๆสังเกตดูรถนะคะ อันนี้จะเป็นรถของคุณตำรวจนะคะ คือสถานีตำรวจ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ บุคคล อาชีพ กับสถานที่ คุณครูนะคะ เราเลือกภาพแรกคุณครูก่อนนะคะ คุณครูจะต้องไปทำงานที่ไหนคะ จะต้องทำงานอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลากตรงนี้นะคะ คุณครูลากมา ไปโรงเรียน นะคะ อันที่สองคุณตำรวจสถานที่ทำงานของคุณตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจ ให้เด็กๆเลือกลงเส้นจับคู่ ไปหาเลยอาชีพกับสถานที่ทำงานนะคะ สุดท้ายคุณหมอจะต้องทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาล ลงเส้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีภาพแล้วก็เขียนตามจุดประให้สวยงาม ข้างล่างตรงนี้ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไปค่ะ